เอาแม่แม่ติ๋ม แม่พาไปไส
โอ้ยแล้วลงพัทยาแล้ว
อ้าวแล้วคือว่าเราบ่อยากไปพัทยาย่านปลาหมึกกินแล้วคือไปบัดนี้
อันทำใจบ่ได้เราได้หน่อย
<laughs>
<laughs>
ขายอยู่ในอำเภอเฮาขายบ่ค่อยดีแม่นบ่
สองร้อยเศร้า จ้า
ขายเอ่อพัทยาขายดีกว่า
ในมือละพันกว่า แม่น
เบิ่งเบิ่งพี่น้องแม่ติ๋มขายคนเดียวคือหลายแผงแท้หนึ่งแผง สองแผง สามแผงของผู้ใดแน่ฝากขายนี่แม่
อันนี้ของแง่ตีมันของตับปันอันนี้เขาเถาแค่ฝากขาย
อืมขายคนเดียวสามแผงตัวใดขายดีที่สุด
เลขเบิ้ลงวดนี้ดังแฮง
เลขเบิ้ล
มาที่หนึ่งเลย
มาที่หนึ่งตัวไหน
เบิ้ล
เบิ้ลตัวไหน
เบิ้ลที่แรกเขาจะซื้อเก้าเก้าเขาก็ซื้อหกหก หกเก้าเขาก็ซื้อหนึ่งหนึ่งเขาซื้อเจ็ดเจ็ดจังซี่ไหม
อืมมีเก้าเก้ามีหกหกมีหนึ่งหนึ่งมีเจ็ดเจ็ดที่ขายดีที่สุด
หาซื้อ เบิ้ลขายดีมันซื้อตัวงวดนี้
บ่แล้วแม่ติ๋มแม่ติ๋มฝันดีบ่งวดนี่ฝันดีบ่
ว่าดังแฮงคือเก้าเก้า งวดนี้มันฝันฝันว่าได้เลข
บ่คะ สิซื้อตัวใด
ไปซื้องวดนี้ที่
จ้าส่วนตัว
ไปซื้อเลขเบิ้ล
จะซื้อเลขเบิ้ลตัวใดมากที่สุดที่ว่าจะซื้อเลขเบิ้ลเลขเป่า
ซื้อเลขเป่า เลขเป่าสิซื้อเก้าเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งไปจั่งซี้ล่ะ
เก้าเก้าหกหกหนึ่งหนึ่งมีสามคู่เท่านี้บ่
ขึ้นมัก จ้ะ ขึ้นมัก
อืมคิดมักมักเลขเบิ้ล
ไปซื้อเลขเบิ้ลแล้วเมืองแทนหลอนออกวันอาทิตย์เนาะ
ออกวันอาทิตย์ได้ยินเขาเจ้าว่ามันสัญจรมันจะเบิ้ลหลายคนหลายเว้าเนาะหลายเอ่อ
แม่ก็จะมาซื้อกับที่แรกเก้าเก้าก้อนหมูเลย
บ่ค่ะ
ดังคักเก้าเก้า
เพิ่นเราอันเจ้าที่อยู่บ้านแม่ติ๋มที่เพิ่นเคยถือประจำงวดนี้เพิ่นเหมาแผงตัวใด
เมื่อเพิ่นเหมาเพิ่นเหมาเลขตัวเก้าเจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ด
สามสิบเราก็เอา
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
แล้วก็สิบห้าที่เท่านี้แล้วเอา
เจ็ดสี่สี่เจ็ดแล้วก็สามศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งบ่
จ้ะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าอืม
หาหนึ่งหาทั้งหมดเลยมีเท่าไหร่
ที่เพิ่นเหมานี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้ามีเท่าไหร่เอาหมดอืม
แต่ว่าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดก็จะนำตัวเก่าซื่อๆตามตัวเก่ามันบอก
โอ้ตามตัวเก่า ที่เพิ่นถือประจำงวดว่าหันบ่ถือเพิ่นบ่
อ่าเพิ่นถือสามงวดเรียงกันงวดที่สี่พลาด
อ๋อถือสามงวด
งวดนี้ได้สิเบิ่งสิถือบ่งวดนี่
สามงวดติดแล้วก็งวดงวดที่ผ่านมาบ่ถูกเว้นไว้แล้วงวดนี้เหมาหาหนึ่ง
ถือสามงวดถือเทิงอันลอตเตอรี่ถือเทิงใต้ดิน
จ้า
งวดงวดว่าหันมันพลาดงวดนี้ได้ถือบ่ถือก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
พลาด
เลขเบิ้ลนี่ล่ะคนซื้อคนมักเบิ้ล
เว้าใหม่กันนะเพิ่นซื้อตัวใดแน่ก็
งวดนี้เพิ่นซื้ออั่น เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็สามศูนย์บ่ศูนย์สามแล้วก็สามศูนย์
จ้า เอาสามศูนย์
เลขเบิ้ลแล้วก็ซื้อหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลแล้วซื้อเท่านี้
อืมแต่ว่าตัวที่เพิ่นเหมาแผงคือหาหนึ่งบ่
จ้ะ
อืม
หาหนึ่งเพิ่นก็เอาเหมาหมดเจ็ดเจ็ดก็เหมาหมดหกหกก็เหมาหมด
แม่ <laughs>
มันมักกันแหมเอาเอาเอาหมดเลยผู้เดียว
อืม
แต่ว่าอันกันสามศูนย์เพิ่นว่าที่ศูนย์สามแล้วก็สามศูนย์
เอาแต่สามศูนย์แม่เพิ่นซื้อหลายโตเด้อ
เอาหมดเลย เอาเจ้าเท่าไหร่
เขาเจ้าให้พันหนึ่ง
โอ้แลกเหรียญไปยังแม่ไปห่อ
บอกเขาแน่
โปรยทาน แลกเหรียญพันหนึ่ง เพิ่นมาแลกเหรียญอยู่ธนาคาร
ก็สิซื้ออายุอันว่าก็สิซื้ออายุอันตานำอายุเพิ่นแปดหนึ่งเขาจะเพิ่มให้แปดสิบสอง
เพิ่นเป็นหยังตาเป็นหยัง
เพิ่นตายบ้านยามแลงเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็อยู่ดีเพิ่นเมื่อยก็เลยอิหยังความดันต่ำที่เขาเจ้าเอิ้นสี่สิบเพิ่นก็เลย
อ๋อปกติเพิ่นบ่ได้ป่วยแม่นบ่
บ่มันก็อยู่เรือนกินข้าวแซ่บ
อยู่ดีๆเมื่อยแล้วก็ตาย
อืมแม่น
เอาคือง่ายแท้
เขาบ่ทรมานบุญหลายอยู่
บ่ได้อืมคนบุญเนาะ
จ้ะ
เมื่อยเมื่อยลงตายเลย
อา
อายุ
ว่าหายใจบ่อิ่มเนาะก็เหี่ยคอ มันก็เลยตกลงเหี่ยแล้วว่าซั่นอย่าไปตายก่อน <laughs> บ่ได้เก็บ
อืม
อายุเพิ่นแปดสิบเอ็ดปีแต่ว่า
โอ้แม่ติ๋มจะซื้อตัวนี้
จ้าบัดนี้เขาเจ้าเพิ่มใส่กันฝาโลงใส่กะโหลงนั่นแปดสิบสอง
อืมทางโลก
บ้านเลขที่เพิ่นก็สี่ห้าฝาโลงก็สี่ห้า
อืม
เอาไว้ในกระเป๋า
เฮ้ยนะดึงไว้แล้วในกระเป๋า
เอาไว้แล้ว เทิงฝาโลงเทิงอายุเพิ่น
อืม
เที่ยมันออกเนาะ
จ้า
มื้อแลงนี่ลองเราจักสิบบาทดูเที่ยมันออก
อ๋อ
อายุสิบแปด
แปดหนึ่ง
กับสี่ห้า
แปดหนึ่งกับสี่ห้า
แปดสี่ แปดหนึ่งแปดสองสี่ห้าซื้อสามคู่มื้อแลงตัวละสิบบาทบ่ซื้อหลายดอกพอได้ฟัง
อืม จ้า
เที่ยมันถูกเนาะมีตัวซื้อ
คนนั้น คนเฒ่าตายเนาะ ตายบ่ได้
เมื่อยเพิ่นเมื่อยยามเช้าก็ขี่มอไซค์พาขี่มอไซค์ไปหาหมอยามแลงเพิ่นเลยเมื่อยเลยเลยไปให้แม่แม่เจ้าบอกอยู่ว่าอั่นใส่ท่อบ่บ่เขาบอกดีนะหันใจได้อยู่
อื
ยามแลงมาก็เมื่อยขึ้นเมื่อยขึ้น
ม พามาบ้านตายอยู่บ้านบ่
บ่ไปโรงบาลเลย
อืม
ว่าสิให้ใส่ท่อบ่ทันได้ใส่กำลังจัดแจงเรียบร้อยก็ตายก่อนเลยบ่ได้ใส่
อ่า คือดีแท้
เลยบ่ได้ใส่ก็สิเลยเอาเมียเรือนแล้ว
อายุแปดสิบเอ็ด
อายุแปดสิบเอ็ดปีเขาเจ้าเลยเพิ่มให้เป็นแปดสิบสอง
อืม เพิ่มอีกปีหนึ่งเป็นแปดสิบสองข้างโลงเนาะอ๋อดีดีดีบ่ได้ยากลูกหลานเนาะ
จ้ะ บ่บ่สำบายคือคือว่าคนถูกบ่ตายแบบง่าย
คนบุญ คนบุญ
บ่ได้ดิ้นได้หยังบ่ตายแบบง่ายเลย
จ้า อืมก็ซื้อเลขเบิ้ลกับซื้ออายุตาแปดหนึ่งแปดสอง
ว่าบุญหลายบ่ได้ป่วยได้หยังไง แม่นซื้ออายุตานำ กับเบิ้ลนำคนมักเลขเบิ้ลก็หลายแต่ว่าซื้ออายุเพิ่นซื่อๆเอารางวัลเด้อจ้าเด้อยังหลายเติบอยู่
โอ้ยพี่น้อง งวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งอยู่หน้าธกสแผงของแม่ยังก่อฮึที่เพิ่นขายให้หนูว่าหันนะ แม่ยังก่อ
แม่น
แม่แม่มบ่นะคะ
ของของยาพาถือรางวัลที่ห้าเด้
บ่ค่ะ
ไปหมู่หันอยู่ตลาดเจ้า
ที่ที่เพิ่นรู้ว่ามีรางวัลที่หนึ่งคือเพิ่นยัดเยียดขายให้แม่เขียวนะคะ เป็นแม่เขียวเพิ่นมาซื้อเอ่อเกตศูนย์เก้านะคะเพิ่นบอกว่าบ่มีมีแต่มีแต่สามศูนย์เก้าเพิ่นยัดเยียดเอาแม่เขียวบ่เอาก็เลยทายไว้ผลปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งออกสองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าแม่เขียวทายไว้หลักฐานมีคือเป็นแผงของแม่แหม่มนะคะ แม่แหม่มไปแล้วนะคะ แผงเล็กๆมีรางวัลที่หนึ่งคล้ายๆว่าคนคนที่ถูกเป็นขาจรบ่รู้ว่าเป็นอำเภอห้วยเมฆบ่นะคะนะคะ ใกล้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี สนใจก็มาเบิ่งได้ค่ะแผงแม่ติ๋มก็มีอยู่สองแผงสามแผงนะคะนะคะบ่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดนะคะ ถ้าดวงเฮามีก็จะโชคดีนะคะ ซื้อสองโตก็ไปถือหกโตนะคะ
สนใจมาเลยจ้าเด้อขอนแล้วระวังขอนแล้ว
นะคะ แม่ติ๋มว่าคอนแล้วเหลือบ่กี่ใบนะคะนะคะ
เจอกันหน้าธกสจ้า
อยู่หน้าธกสอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะงวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งอยู่หน้าธกสอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าผู้ใดถือนะคะ อยู่กับแพงแม่แหม่มแม่แหม่มไปตะกี้นี่นะคะสองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าอยู่หน้าธกสแต่ว่างวดนี้จะมีรางวัลที่หนึ่งบ่กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะนะคะอ๋อแม่ติ๋มจะซื้อแปดหนึ่งแปดสองเนี่ยบ่แล้วก็เลขเบิ้ลแม่นบ่
กับสี่ กับสี่หาเรียกกันขาลงตา
อ่ะ อ๋อฝาโลงตาฝาโลงสี่ห้าบ้านเลขที่ก็สี่ห้าแม่นบ่อืม
จ้า มันตรงกันเลยซื้อไว้ลองเบิ่ง
ตรงกัน
ห้าสิบคูณห้าสิบอยู่
อาจจะอาจจะบ่ได้ขึ้นตัว
บ่ได้ลุ้นนำเพิ่น
อาจจะบ่ได้ขึ้นตัวเลขเด้อค่ะนะคะเพราะว่ามันบอกหลายตัวเพราะว่าเลขขายดีที่สุดคือเลขเบิ้ลแม่นบ่แม่
จ้างวดนี้ก็แสมาแรงเบิ่น
อ๋อ
บ่ได้ฝันแต่ว่าทางเขาเจ้ามาซื้อเขาเจ้าซื้อเบิ่นก่อนเลยข้าวข้าวก่อนเลย
จ้ะ อืม
ร้อยก็หกหกก็เลยก็ขึ้นมากอยู่เบิ่นตัวนี้เพราะมันเป็นวันอาทิตย์เนาะ
มันเป็นวันอาทิตย์ทั้งมันเป็นเลขสัญจร เลขสัญจรมันมักออกเลขเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือเลขหาบ
วันนี้เจ้ามาซื้อก็ถามหาแต่เลขเบิ่นแหม
จ้านะคะ ส่วนมากคนมาซื้อนี่ถามหาแต่เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลอยู่ในนี่แทบจะบ่มีนะคะขายเบิดแล้ว
ทันหมด
ส่วนหน่อยสามสาม
มันตามๆไปอยู่ที่มารางวัลด้วยจ้าผู้ว่าขายลอตเตอรี่ใส่แหวนมายืมใส่ในหน้าแกลอตเตอรี่
อืม <laughs>
แกแกยืมแหวนใส่แกลอตเตอรี่ขายเราอยากได้ใส่จักวงอยู่
อืมอ้าวแม่ติ๋มแล้วว่ามีแต่คนซื้อเลขเบิ้ลอยู่หน้าธกสนะคะงวดที่ผ่านมารางวัลที่หนึ่งอยู่หน้าธกสจะเป็นแผงอีกแผงหนึ่งของแม่แม่มนะคะ
เจอหน้าธกสเลยจ้าเด้อรางวัลขอนแล้ว
แต่บ่รู้ว่างวดนี้จะอยู่แผงของแม่ติ๋มบ่นะคะนะคะ ของแม่ผ้าเป็นรางวัลที่หาแม่ผ้าไปขายพัทยาแล้วนะคะ
ของยายพามีรางวัลที่หาใบหนึ่งว่าหั่น
อ๋อของแม่พาถูกรางวัลที่ห้านะคะแต่บ่รู้ว่างวดนี้รางวัลที่หนึ่งจะอยู่แผงแม่ติ๋มบ่นะคะคอนแล้วพี่น้องเหลือนิดเดียวนะคะนะคะ
แต่ในตลาดหมู่พอได้
แม่ติ๋มก็ซื้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็เลขเบิ้ลนะคะ ส่วนมากขาประจำเพิ่นจะซื้อเลขเบิ้ลกันนะคะ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของแม่ติ๋มนะคะ
อยากเอาจักเมีย
ขายดีที่สุดคือเลขเบิ้ล
อยากเอารางวัลรถจักเมีย